อยู่กับดอนคิงเกียรตินะดีหมอเบสกำมลาและหรือว่าโยธารักษ์ muaythai สวัสดีครับน้องชาย
ครับ
ก็หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าชกเมื่อไหร่อะไรยังไงวันนี้มาบุกค่ายสิงห์มาวินแล้วก็เจอเจ้าตัวพอเห็นปุ๊บรู้เลยครับเพราะว่าเขามีรายการชกกับดีเซลเล็กววันชัย
ครับ
วันที่เท่าไหร่ครับน้อง
วันที่9ครับ
9 เมษายนนี้ที่จะนะสงขลา
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับการฟิตซ้อมการเตรียมความพร้อมในไฟต์นี้
ก็พอมาซ้อมสิ่งใหม่ก็ซ้อมหนักขึ้นครับก็มีชุดคู่ซ้อมเยอะครับ
ซ้อมหนักเนาะ คู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะเป็นไงบ้างครับดีเซลเล็กเราได้เห็นกันเขาไหมก่อนหน้านี้
ก็เห็นอยู่ครับติดตาม
เป็นไงครับเป็นมวยสไตล์ไหน
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือแล้วตัวเราอะ
ครับ ก็ มวยเข่าอะไรครับ
มวยเข่า ฝีมืออย่างดีเซลเล็กคิดว่าจะเดินเข้าถึงตัวไหมในความรู้สึกเรา
ก็ยกแรกๆก็ดูเชิงหน่อยครับ
ดูเชิงก่อน
ครับ2 ยก 3ก็เดินครับ
ค่อยลุยเลย
ครับ
เรารู้ไหมครับว่าดีเซลเล็กเนี่ยเขาไปทำหน้าที่รับใช้ต้นสังกัดรับราชการทหาร
ครับรู้ครับ
ไม่ได้ชกมาเป็นปีแล้ว
ใช่ครับ
รู้ใช่ไหม
ครับ
คิดว่า
ครั้งล่าสุดผมก็ดูอยู่ครับที่ชก
ล่าสุดเขาเพิ่งกลับมาร่างกายเขายังไม่เข้าที่เข้าทางแต่ว่าเขาได้เคลื่อนไหวร่างกายแล้วนี่สิ
ครับ
คิดว่าจะมีผลไหมกับเกมการชกที่เจอกับเราวันที่9นี้
ก็ ถ้าก็มีนิดหน่อยครับ
มีนิดหน่อย
ใช่ครับ
คิดว่าใครได้เปรียบกันในเรื่องของสภาพร่างกาย
น่าผมน่าเพราะผมเคลื่อนไหวอยู่ส่วนนั้นครับ
นะเราชกต่อเนื่อง แต่ว่าก่อนที่ดีเซลเล็กเขาจะหยุดไปฟอร์มเขาไม่ธรรมดานะ
ใช่
ใช่ไหมเรารู้อยู่ใช่ไหม
ครับรู้อยู่
ทีนี้วันที่9นี้เรามีทีเด็ดมีไม้เด็ดไหนที่จะมาสู้กับดีเซลเล็กววันชัยบ้าง
ก็เทรนเนอร์เขาเสริมหมัดแล้วก็เสริมศอกครับ
อยู่ที่สิงห์มาวินมีเทรนเนอร์อดีตแชมป์โลกอย่างเด่น900,000
ใช่ครับ
เสริมหมัดให้เรา
ครับ
ได้ประโยชน์ไหม
มีประโยชน์มากครับ
เคยต่อยเป้ากับเทรนเนอร์ที่สอนหมัดแบบนี้ไหม
ก็มี
มีบ้างแต่ว่าพออดีตแชมป์โลกมาเน้นให้แบบนี้มั่นใจมากขึ้นเลย
บ้างครับ มั่นใจครับ
มีใครไหมนอกจากบางมะแล้วมีใครที่เรา
ก็เทรนเนอร์ครับที่ค่าย 3 คนครับ
นำสักน้อยเยอะการคำทร
ใช่ครับ
9 ล้าน9 วิชิต
ครับก็ คอยทวนเชิงให้ครับ
ทวนเชิงคือได้ประโยชน์หมดเลย
ครับ
ความพร้อมตอนนี้ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ประมาณ80%ได้เลยครับ
80% นะ
ครับ
คิดว่าเอาอยู่ไหม
เอาอยู่ครับ
เอาอยู่นะดีเซลเล็กเขาก็เด็กใต้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เราก็เด็กใต้เป็นเขาเรียกว่า Southern Derby Match เลย
ครับ
แฟนมวยไม่รู้จะเชียร์ใครล่ะทีนี้หน้าตาก็หล่อพอๆกันด้วย อ่ะมีอะไรจะพูด
ก็
กับพี่น้องชาวใต้แล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศที่รอเชียร์เรา
ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับวันที่9นี้ครับที่สงขลาชนะครับ ไปดูกันเยอะๆนะครับผมจะทำให้ กลับมาชัยชนะได้ครับ
ครับผมอ่ะอย่าลืมครับวันศุกร์ที่ 9 นี้นะครับที่จะนะสงขลานักชกสายเลือดมุสลิมคนนี้มีคิวไฟสำคัญกับดีเซลเล็ก ชนะหรือแพ้เชื่อว่าทำเต็มที่แน่นอนแล้วก็สนุกแน่ๆ
ใช่ครับ
ขอให้ทางด้านของดอนคิง ได้รับชัยชนะตามที่ต้องการแล้วกันนะ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ
ครับ